สวัสดีครับ
พบกับรายการ
Naked ไอ ที
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่องไอที
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกกันครับเหมือนเดิมครับที่เราสองคนจัดจักรจี้ครับ
ค่ะ เอ็มค่ะ
ปรึงมันคือ Lenovo PHAB Plus ครับ เป็นลูกผสมนะฮะ ระหว่างสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตครับ
อ่า
นี่อาจจะเป็นที่มาของชื่อ phab plus ด้วยนะฮะ ระหว่าง phone แล้วก็แท็บเล็ตอ่ากลายเป็น
อืมแท็บเล็ต
phab มาดูเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ ไงบ้างครับเอ็มรูปร่างดีไซน์
ก็ไม่หนักมากค่ะ แต่ขนาดค่อนข้างใหญ่มากเลย
อืม
ใหญ่กว่าฝ่ามือเอ็มอีกอ่ะ
ครับ ก็ตัวนี้นะฮะ
อืม
มันไซส์ หกจุดแปด นิ้ว
ค่ะ
อย่างที่บอกมันเป็นลูกครึ่งระหว่างสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ต เพราะฉะนั้นไซส์นี่มันจะกึ่งกลาง
อ่าฮะ
ใหญ่กว่าสมาร์ทโฟน เล็กกว่าแท็บเล็ตทั่วไป ก็รอบๆเครื่องด้านหน้านะฮะ ก็จะเหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปนะฮะก็จะมีกล้องหน้า
อืม
มีลำโพง speaker ด้านล่างมีไมโครโฟนนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอบๆด้านฝั่งนี้ก่อนครับ ก็จะมีปุ่มนี่ฮะ
อ่าฮะ
เป็นปุ่มเปิดปิดหน้าจอ
อ่า
หรือว่าเปิดปิดเครื่องนั่นเอง ปุ่มเล็กๆ
อ่าฮะ
ส่วนด้านบนนี่คือปุ่ม volume เร่งเสียงกับหรี่เสียง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็จะมีถาดใส่ซิม
อืม
แค่นั้นเองก็หาเข็มจิ้มฮะ
แค่นั้น
pin มาจิ้มปุ๊บเพื่อดึงถาดออกมานะครับ
โอเค ค่ะ
ตัวนี้ support สองซิมนะครับ และด้านบนฮะนี่มีรูหูฟังครับนี่
อ่า
สามจุดห้ามิลลิเมตรแจ็คปกติทั่วไป
ด้านบน
ส่วนด้านล่างครับผมก็จะมีพอร์ตไมโคร ยู เอส บี นะฮะ ด้านหลังฮะก็จะมีดีไซน์ของ Lenovo อยู่ตรงนี้
มีกล้อง
มีกล้องหลังมีแฟลชนะฮะ
ด้านบน
และด้านบนมีเป็นแถบ speaker เหมือนกันนะ นี่
อ๋อเหรอแล้วนี่คือ speaker เหรอ
เป็นแถบยาวๆเห็นป่ะ ใช่นะครับ
โอ
แต่ต้องบอกว่าเรื่องของความแข็งแรงคงทนไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้
้
วัสดุไม่ใช่พลาสติกแต่ว่าเป็นโลหะ ลองเคาะดูได้
โลหะ ก็ก็ก็
อ่าแข็งแรงฮะ มันเป็น Android นะฮะ
อ่าฮะ
ห้าจุดศูนย์จุดสอง นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด หน้าจอเป็นแบบ ไอ พี เอส นะฮะ
ค่ะ
ขนาด หกจุดแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ความละเอียดของไซส์หน้าจอที่ Full HD ใช้ชิปเซ็ตนะครับผมของ Snapdragon Qualcomm
อ่า
ตัวนี้อัด แรม ดี ดี อาร์ สาม มา สอง กิกะไบต์ครับ
ใหญ่
ทำให้เวลาเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะราบรื่นเนี่ยกล้องหลังครับ สิบสาม ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลครับ
ใช่ค่ะแต่กล้องหน้าเนี่ยเมื่อกี้เอ็มลองถ่ายดูมันแอบแบบ
อืม
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ก็กล้องหน้าบางครั้ง
เพราะมันแค่ห้าล้านใช่ป่ะ
ใช่แค่ ห้า ล้าน แล้วคือหน้าจอมันใหญ่ไง เราจะเห็นรายละเอียดที่มันค่อนข้างเยอะนะฮะ โอ้เสียงชัตเตอร์ดังมาก
นี่ เพราะว่าเขามือนิ่งนะแต่แบบมันแอบรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้ชัดเป๊ะแต่ว่าถ้าเกิดใช้กล้องหลังน่าจะดีกว่าค่ะค่ะ
อ่า ครับ ทีนี้ฮะ อยากให้ลองเล่นตัวนี้ดูโดยใช้มือเดียว
มือเดียวเหรอคะ
ดูซิว่าเล่นได้หรือเปล่า
นิ้วโป้งก็สั้นอยู่แล้วค่ะ
เออ
แล้วมันถือก็ใหญ่ค่ะ
<laughs> คือ
เนี่ยมันสไลด์ยังไม่ไปเลย
นิ้วเอ็มสั้นกว่ามาตรฐานอยู่แล้วนะฮะ มีปัญหามากในการเล่นมือเดียวนะฮะ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดตัวสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตที่มีหน้าจอใหญ่เกิน ห้าจุดห้า นิ้ว
อืม
จะมีปัญหาในการที่เอื้อมนิ้ว
ใช
มันไม่ค่อย่ถึงด้านบนน่ะเออ
ก็นี่ไงถ้าเราจะกดเงี้ยมันก็กดไม่ได้ใช่ป่ะลงมาล่างก็กดไม่ได้อย่างเงี้ย
เออ ใช่ แต่ไม่ต้องห่วงครับ มานี่เลยเห็นนั้นเอ็มแล้วมันทรมานเหลือเกิน
อ่ะ
ดูให้ดีนะครับ
ใช่
วิธีการเล่นมือเดียว
ค่ะ
แล้วคุณจะต้องอึ้งฮะว่า Lenovo คิดได้ยังไง เนี่ย
เล่นอย่างนี้ใครเขาก็เล่นได้ป่ะโห
ทำไมอ่ะเดี๋ยวเปิดที่หน้าจออันนี้ได้เห็นชัด
อะไรอะอะไรอะ
อ่า เป็นยังไงล่ะ
อ๋อมันจะหดลงมา
อ่าแค่นี้เราก็เอื้อมถึงแล้วทั้งอันนี้เขาเรียกว่า
อ่า
screen trick นะครับ
ทำยังไงนะเมื่อกี้
ก็คือวาดรูปตัว C ลงบนหน้าจอนะฮะ
มารูปตัวซี
ใช่
เดี๋ยวต้องซ้อมก่อนนะ
วาดตัว C หันไปทางด้านไหน
อืม
หน้าจอเนี่ยจะย่อลงมาสมมติว่าถ้าเกิดเราถนัดซ้าย
อืม
เราก็วาดตัว C ให้หันไปทางด้านซ้ายเพราะฉะนั้นหน้าจอเนี่ยจะหดไปทางด้านมุมมุมด้านล่างซ้าย
หดลงมาด้านนี้ ซ้าย
ใช่
เอาใหม่เอาใหม่
แต่ถ้าเกิดเราไปอีกด้านหนึ่งถ้าเกิดถนัดขวาครับ เห็นไหม
สำหรับเอ็มนะคะก็ชอบที่เขามีฟังก์ชันตัว C นี่แหละค่ะที่ทำให้แบบย่อหน้าจอลงมาให้มันเหมาะสมกับคนที่นิ้วสั้นๆแบบเอ็มค่ะ
คือดีไซน์ออกมาได้เรียบหรูมากแล้วใช้วัสดุที่คุณภาพมากๆเพราะว่าปกติแล้วสมาร์ทโฟนที่มีราคาแบบนี้เนี่ยจะใช้วัสดุเป็นพลาสติกโพลีคาร์บอเนตซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น metallic นะฮะหรือว่าเป็นเหล็กหรือว่าโลหะนั่นเองซึ่งผมชื่นชอบมาก
จบลงไปแล้วนะคะกับการรีวิวเจ้าสมาร์ทโฟน Lenovo PHAB Plus
ใช่แล้วนะครับผมเพื่อนๆฮะอย่าลืมกด subscribe กันนะครับก่อนจบรายการของเราในวันนี้นะฮะแล้วยังไงกลับมาเจอพวกเราได้ใหม่ในรายการ
ค่ะ
Naked ไอที
Naked ไอที
รายการที่มาปลดเปลื้องเรื่อง ไอ ที
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ
ไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ